อ่า
ขณะเดียวกันหลายท่านออกมาแสดงความคิดเห็นอย่างเช่นคุณสุทธิชัยหยุ่นค่ะบอกว่าดูแนวโน้มแล้วเนี่ยเขาคงอยากเอาคอร์รัปชันของนักการเมืองและข้าราชการมาอยู่บนดินด้วย
อ่า
โอ้โหอย่างนี้ก็รอดกันหมดเลยสิพี่ก้อง
เออ
เหตุผลก็ข้อเดียวกับคาสิโนและพนันออนไลน์นั่นแหละยอมรับความจริงเสียว่ามันมีอยู่รัฐบาลไม่มีความสามารถหรือความตั้งใจที่จะปราบได้นี่ไงคุณสุทธิชัยบอกคาสิโนพนันออนไลน์ไม่ช้าไม่นานเขาก็จะทำให้คอร์รัปชันถูกกฎหมายสงสารประเทศไทย
อ่า เออไหนๆมันก็ปราบปรามไม่ได้แล้วไอ้คอร์รัปชันน่ะนะ
ทำให้มันถูกไปเลยอ่า
เออทำให้มันถูกกฎหมายอ้าวใครจะขึ้นทะเบียนคอร์รัปชันมาใครจะใครจะเข้ารับราชการราชโกงมาขึ้นทะเบียนไว้ก่อน
หรอเราอยู่กันแบบนี้หรอพี่
อย่างนั้นหรือเปล่าล่ะ เออ
คุณนันทิวัฒน์สามารถค่ะอดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองค่ะขอคัดค้านคาสิโนไม่มีประเทศไหนรวยเพราะมีบ่อนนอกจากเอาไว้ฟอกเงิน
อืม
นี่
ดรนิวสุพนัสอภิญญานะครับ โพสต์บอกว่าไม่เอาคาสิโน ที่รีบร้อนกันหนักหนาเป็นผลประโยชน์ของประชาชนหรือนักการเมืองกันแน่ครับ
อืมส่วนคุณ กันวรุณเอี่ยมสุพรรณบอกว่าคาสิโนคือต้นทางของมิจฉาชีพทุกประเภทค้ายาค้ากามค้ามนุษย์อาชญากรรมทุกรูปแบบล้วนมาจากบ่อนการพนัน
ดรอานนท์ศักดิ์วรวิทย์นะครับอาจารย์ประจำคณะสถิติประยุกต์นิด้าเนี่ยนะครับโพสต์ข้อความ เฟซบุ๊ก บอกว่า ผู้ปกครองที่ชั่วแสนชั่วที่สุดเท่านั้นจึงสนับสนุนให้ประชาชนหลงไหลในอบายมุขคือการพนัน พระปิยมหาราชและพระมหาธีรราชเจ้าทรงเลิกบ่อนเบี้ยและหวยกอขอแม้จะทำให้เสียรายได้จำนวนมากแค่ไหนก็ตาม พวกนักการเมืองเอี้ยๆมันไม่คิดอะไรเลยนอกจากมอมเมาประชาชนหาเงินเข้ากระเป๋า นะครับและดรอานนท์เนี่ยยังแชร์คำสัมภาษณ์ของหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลผู้ทรงคุณวุฒิในกรรมาธิการการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันกษัตริย์วุฒิสภานะครับบอกว่า ไม่รู้จะพูดหรืออธิบายทันอย่างไรแล้ว กับเรื่องเปิดบ่อนการพนันที่สิ้นคิด สิ้นปัญญาทางการบริหารหาเงินด้วยการตราบาปให้กับผู้คนพลเมือง ฝ่าฝืนเอกลักษณ์ของชาติและพระศาสนามุ่งทำลายล้างความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงทิศทางแห่งอนาคตที่มีคงที่มีคงเหลือสิ่งใดกันแล้ว ให้กับคนในชาติและลูกหลานได้ภาคภูมิใจขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์โปรดอภิบาลรักษาประเทศชาติและประชาชนชาวไทยด้วย
เช่นเดียวกับคุณสมชายแสวงการอดีตสมาชิกวุฒิสภาโพสต์ เฟซบุ๊ก ค่ะถามตรงนายกอุ๊งอิ๊งแบบไม่ต้องหันไปถามพ่อลาวกัมพูชาเมียนมาออกใบอนุญาตให้ทุนเทามาเฟียไทยจีนมาเก๊าพนันออนไลน์เปิดบ่อนคาสิโนมากมายนับสิบแฮชแท็กเศรษฐกิจดีจริงหรือแฮชแท็กเขารวยกันกี่โมงแฮชแท็กเซ็งลิใบอนุญาตเปิดบ่อน
อีกท่านหนึ่งนะครับพันตำรวจเอกวิรุธสิริสวัสดิบุตรนะครับท่านเป็นตำรวจเก่าปัจจุบันเป็นเลขาธิการสถาบันเพื่อการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมเนี่ย อาจารย์วิรุธเนี่ยรณรงค์เรื่องการปฏิรูปตำรวจมาก
ใช่ค่ะ
นะครับ อาจารย์เนี่ยนะครับ โพสต์ เฟซบุ๊ก บอกว่า เอ่อ เรื่องของกฎหมายฉบับนี้นะครับก็คือก็คือการพนันนะนะฮะ มีหลายประเภทเลยแล้วบอกว่าเป็นการแก้ปัญหาการลักลอบการพนันที่รัฐบาลไม่สามารถปราบปรามได้เลยทำให้ถูกกฎหมายซะเลยอ้างว่าจะได้เงินเข้ารัฐและดึงดูดนักท่องเที่ยว พันตำรวจเอกวิรุธบอกว่าเป็นการแก้ปัญหาแบบคนสิ้นคิด
อืม
เพราะถ้าการพนันเหล่านี้มันส่งผลดีต่อประเทศชาติจริงแล้วรัฐบาลในอดีตจะกำหนดให้เป็นความผิดตามกฎหมายทำไม
อืม
บ่อนพนันผิดกฎหมายที่เกิดขึ้นมากมายและสร้างความเสียหายต่อสังคมตลอดมาเป็นเพราะว่าตำรวจผู้ใหญ่รับสวยสินบน บางคนยังเปิดบ่อนพนันเหล่านี้เองหรือเป็นผู้อยู่เบื้องหลังด้วยซ้ำ การแก้ปัญหาที่แท้จริงคือการปราบปราม ตำรวจผู้ใหญ่ทุกระดับที่ทุจริตรับสวยสินบนและอยู่เบื้องหลังอาชญากรรมสารพัดเช่นทุกวันนี้ ขอยืนยันเลยว่าถ้าผู้บัญชาการตำรวจไม่รับสวยบ่อนพนันผิดกฎหมายจะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน บางพื้นที่ไม่มีคนเปิดก็ยังไปจัดหาเจ้ามือมาช่วยเปิดก็มี
ค่ะ
นี่ตำรวจแฉเองเลย
อ่า
นะ และยังบอกด้วยว่าการเปิดบ่อนพนันครบวงจรต้องถามว่าจะให้ใครมาเล่น นักท่องเที่ยวดีส่วนใหญ่มาเมืองไทยเพราะเขาต้องการชื่นชมธรรมชาติวัฒนธรรมไม่ใช่มาเล่นการพนัน จะป้องกันไม่ให้คนไทยเล่นรวมทั้ง อาจจะทำให้บ่อนเล็กบ่อนบ่อนใหญ่ในทุกพื้นที่หมดไปจริงหรือ
อืม
ท่านบอกว่าปัจจุบันมีแต่คนโง่และคนชั่วเท่านั้นที่ชอบเล่นการพนัน สนับสนุนให้เปิดบ่อนการพนันโดยอ้างว่ารัฐไม่สามารถปราบปรามได้ คนที่รวยแท้จริงคือคนที่ได้รับอนุญาตให้เป็นเจ้ามือรวมทั้งตำรวจผู้ใหญ่ที่รับสวยบ่อนพนันกันอยู่ทุกวันนี้ โดยใช้เป็นข้ออ้างว่าปัญหาบ่อนพนันปราบปรามยากเพราะเป็นนิสัยสันดานของคนไทยมาแต่ไหนแต่ไรซึ่งไม่เป็นความจริง เพราะคนส่วนใหญ่ล้วนต้องทำมาหากินไม่มีเวลามาหมกมุ่นเล่นการพนันแต่อย่างใดอันนี้เป็นข้อมูลที่แบบแหมเจ็บแสบมากเลย
ใช่ค่ะ
นะบางพื้นที่ไม่มีไปกวักมือเรียกเจ้ามือมาเปิดก็มี
มาช่วยกันพัฒนาประเทศเราหน่อยเศรษฐกิจพื้นที่เราหน่อยอย่างนี้หรือเปล่า
เออ
วันนี้ในคอลัมน์คิดเขียนคุยของคุณรุ่งเรืองปรีชากุลเนี่ยให้ข้อมูลส่วนหนึ่งไว้น่าสนใจค่ะ ว่าไอ้คำกล่าวที่ว่าเขาแบ่งเค้กกันแล้ว
อืม
จังหวัดไหนบ้าง หรือนักลงทุนไหนบ้างที่เขาสนใจ
อืม อืม
อยากจะมาลงทุนใน Entertainment Complex หรือว่าบ่อนคาสิโนเนี่ยนะคะ คุณรุ่งเรืองบอกว่ามติชนออนไลน์เคยรายงานไว้ แล้วเผยแพร่เมื่อ ยี่สิบเก้า ตุลาคม หกเจ็ด ตอนนั้นมติชนออนไลน์พาดหัวว่าเช็คเลย เคาะแล้ว ห้า พิกัด Entertainment Complex ทุนไหนบ้าง พร้อมร่วมชิงเค้ก สนามม้านางเลิ้งหรือราชตินามัยสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ที่ประกาศร่วมกับบริษัท Royal Sport Complex จำกัดหรือ อาร์ เอส ซี และสี่พันธมิตรต่างชาติอย่างเกาหลีเล็งจะใช้พื้นที่หนองจอกสามไร่ บริษัทสยามพาร์คซิตี้หรือสวนสยามเดิมค่ะสนใจลงทุน หนึ่งแสนล้านบาทบนเนื้อที่ ห้าร้อย ไร่ย่านมีนบุรีแล้วก็หาพันธมิตรทั้งไทยและต่างชาติร่วมลงทุนเช่นกลุ่มลาสเวกัสของฝรั่งเศส บริษัทอู่ตะเภาอินเตอร์เนชั่นแนลเอวิเอชั่นจำกัดหรือ ยู ที เอ ร่วมทุนระหว่างบมจ.การบินกรุงเทพ บี ที เอส Group Holding และ Sinothai Engineering and Construction ผู้รับสัมปทานพัฒนาสนามบินอู่ตะเภาและเมืองการบินตะวันออก หกจุดห้า พันไร่ สุภลักษณ์อัมพุทธแห่ง The Mall ที่มักออกมาแสดงความเห็น support โครงการ Entertainment Complex ทำให้แสงจับถึง Bangkok Mall ย่านบางนา หนึ่งร้อย ไร่ หรือแม้แต่ Proud Group ค่ะผู้บริหารผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์เชิงท่องเที่ยวบริหารธุรกิจโรงแรมสวนสนุกและสวนน้ำโดยพสุลิปตะพัลลภ ลูกชายคุณสุวัสดิ์ลิปตะพัลลภไง
อืม
ก็สนใจแต่บอกว่าเดี๋ยวรอความชัดเจนจากภาครัฐแล้วก็รอ partner ก่อน นอกจากนี้ยังมีกลุ่มทุนต่างชาติที่ปรากฏความเคลื่อนไหวอย่างเช่นบริษัท เอ็ม จี เอ็ม Resort International Holding Galaxy Entertainment Sand China Wynn Macau และกลุ่ม Las Vegas Sands Corporation เป็นต้น